น่ากลัวมาก ตั้งกัน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะ พาทุกคนมาดูว่า ตอนเช้าเราทำอะไรบ้างนะคะ กับ ในวันที่กำลังจะเป็นวันปีใหม่ ตอนนี้ก็เพิ่งตื่น ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 7:38อู้ไม่เห็นเลย 7:38 นาทีค่ะก็คิดว่าจะยังไม่ไปอาบน้ำ <laughs> ยังไม่ไปอาบน้ำคือคิดว่าจะนั่ง เรียนก่อนนิดนึงเพราะเมื่อคืนเรียนค้างไว้ ใช่ เดี๋ยวถ่ายดูอีกทีละกัน ตอนนี้เราก็กำลังจะเรียน เคมีนะคะแต่ว่า ก็นั่นแหละ เรียนเคมียามเช้าเวลา 7:30 เป็นอะไรที่ค่อนข้าง fresh ก็ไม่หรอก ก็คิดว่า เรียนอีกประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็จะไปอาบน้ำกินข้าว เพราะว่าอยากเรียนให้จบก่อนแล้วก็ค่อยไปทำอย่างอื่น เพราะมันเหมือนแบบติดค้างอะไรสักอย่างจากเมื่อวาน ชีวิตเด็ก67ที่จะต้องอ่านหนังสือแม้ในวันปีใหม่เราก็ต้องอ่านหนังสือกันค่ะ เราจะเรียน เรียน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 อีกสักครึ่งชั่วโมง ไปกัน ก็คืออันนี้ที่เราเรียนค้างไว้เมื่อคืนนะคะ ก็ เหลืออีกนิดนึงแล้ว คืออันนี้มันมีทั้งหมด 40.2 ทุกคนมาได้ เรียนมาได้เยอะแล้ว เรียนมาได้เยอะมากๆกับเทปละ2 ชั่วโมงครึ่ง เป็นคอร์สเอ็นที่ค่อนข้างหนักหนา แต่ต้องรีบเรียนแล้วแหละ เพราะว่าสอบมีนา ตอนนี้กำลังจะมกรายังไม่จบเลย จะทันไหมอีกเรื่องหนึ่งมันต้องทันสิ ค่ะก็เดี๋ยวขอตัวไปเรียนก่อนนะคะ บาย ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 10 โมง 10 โมง 43 นาที ก็ค่อนข้างที่จะไปอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วที่ตอนแรกว่าจะอาบน้ำเที่ยงแต่ก็ไม่มีอยู่จริงก็เลยอาบน้ำมาแล้วกินข้าว ดู YouTube ฟังเพลง แล้วก็จะกลับมาทำการบ้านก็เรียนอีกรอบ แล้วก็ เออเฮอตั้งยังไงอ่ะ โอเค วันนี้ก็จะทำการบ้านก่อนการบ้านเป็นประมาณ 50 เกือบ 60 ข้อเลยเยอะมาก และระหว่างที่เราทำการบ้านนะคะเราก็จะเปิดสิ่งที่เรียกว่า Study with me Study with me เห็นเหนียง You got the Study with me อุ้ยบัง
เบอร์ดี้โฉมใหม่ อร่อยเข้มไม่เปลี่ยน อร่อยมากพริงเกิล
โอเค
รสกุ้งกระเทียมสุดเผ็ดกรอบจี๊ดตัวจริง
เราเป็นคนที่ชอบฟัง lo-fi มากๆเลย จะฟังอันนี้ อันนี้เป็นของคนเกาหลีที่ยอดวิวเยอะมาก แล้วก็เป็นคือแบบว่ายคือนี่เราดูบ่อย เราดูเยอะมากพอกดปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเต็มเลยตะบิงดูอันนี้แล้วก็จะเรียนเคมี ยังไงกันนี่ อ้าวบัง โอเค ก็จะมาเรียน น่าจะเรียนถึงประมาณเที่ยง แล้วก็จะพักกินข้าวใดๆ แล้วก็กลับมาเรียนต่อ ก็น่าจะเป็นวันนี้ก็คิดว่าจะเรียนเคมีกับฟิสิกส์ค่ะใช่แล้วก็ตอนเย็นก็คิดว่าน่าจะไปออกกำลังกายนิดนึงไปวิ่ง ตอนนี้เรียนก่อนก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนเรียนเสร็จ แต่ก็ใกล้ๆเที่ยงบายตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยง 38 นาทีนะคะยังไม่เสร็จการบ้านเลย แล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันด้วยเพราะว่าไปกินขนมครกมาตอนประมาณ11 โมงครึ่งแล้วก็ขึ้นมาทำการบ้านต่อการบ้านถึงข้อ 139 ถึง 193 ตอนนี้เราถึง 152 แล้ว ก็อีก 40 บวกๆข้อ ก็น่าจะเสร็จ แล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็กลับมาเรียนต่อไป คือเราทำช้ามากเลยอะมันก็ค่อยๆทำเลยแล้วแบบไม่รีบอะมันต้องรอบคอบใช่ปะแต่ก็ช้าเกินทำช้าเกินไป แล้วก็ไม่มีอะไรแหละแล้วเราก็ได้กาแฟมาแบบงงๆกาแฟที่พ่อซื้อให้ พ่อซื้อกาแฟแล้วก็ซื้อขนมให้แล้วก็ลงไปกินแล้วก็ค่อยขึ้นมาใหม่ มันก็เลยช้าตอนนี้แหละ ไม่น่าจะเป็นเนสกาแฟแบบซอง แล้วก็มีน้ำด้วย แต่ไม่ค่อยกินเท่าไหร่กินกาแฟดีกว่า ก็จบการเรียนคร่าวๆเพียงเท่านี้ก็คิดว่าจะไปทำการบ้านให้เสร็จแล้วก็ กินข้าวแล้วตอนเย็นก็จะค่อยไปข้างนอกฟิสิกส์ <laughs> การบ้านมันถ่วงเวลาฉันอยู่มันทำให้ทุกอย่างช้าเพราะว่าเราทำช้าแล้วมันก็เยอะมากมันก็เลยอาจจะเสียเวลาตรงนี้นิดนึง ไม่เป็นไรระหว่างเคมี60 ไม่ ไปแล้วเจอกันหลังการบ้านเสร็จ บ่าย 2:20นะคะก็ยังไม่เสร็จ แล้วก็เก็บไปแล้วด้วย ก็คือไม่ทำแล้วตอนนี้ นั่งฟังเพลงรู้สึกว่าทำเยอะแล้วแบบหัวมันตื้อๆรู้สึกว่าแบบไม่ไหวเลย คิดอะไรก็ไม่ออกแล้วรู้สึกว่านั่งทำนานเกินแบบ ประมาณทำไปประมาณ40กว่าข้อ ก็เยอะนะเพราะข้อนึงมันก็ใช้เวลาคิดประมาณ2นาทีได้ 1-2 ทีบางข้อก็นานอยู่ ก็ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะลงไปข้างล่างไปกินข้าว กินอีกแล้วไปกินข้าวแล้วก็ไปทำอะไรสักอย่าง แล้วก็จะขึ้นมาเรียนฟิสิกส์สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยทำอันนี้ให้เสร็จทุกอย่างแล้วก็ไปสวนแล้วก็กลับมาแล้วก็ทำ เรียนต่อ ชีวิตมันต้องไปต่อชีวิตคืออันนี้เป็นหน้า อันนี้เป็นโต๊ะเราใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น วิวนอกบ้านที่แบบดี ว่าย ใช่ ก็ ไปข้างล่างแล้ว แล้วก็จะย้ายห้องไปอยู่อีกห้องหนึ่ง ฮ่าฮ่า ใครเห็นเท้าไม่เห็น <laughs> อันนี้ถ่ายชีทได้ปะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา9ไม่ใช่9โมง 3 ทุ่ม 32ก็จะมาเรียนยามดึก ก็คือที่จริงเมื่อเย็นไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่า ขี้เกียจถ่าย นั่นแหละแล้วก็ มากลับมาบ้านไปเดินมากลับมาบ้านมากินข้าวแล้วก็ไปตลาดอีกรอบไปกับพ่อแล้วก็ อาบน้ำขึ้นมาแล้วก็ประมาณ3 ทุ่มได้วันนี้ก็น่าจะประมาณเที่ยงคืนนิดๆเที่ยงคืนตีหนึ่ง ปกติอาจจะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอยู่แล้วแหละ ตอนนี้ก็คิดว่าจะเรียนเคมีอีกแล้วเรียนเคมีแล้วก็ เรียนฟิสิกส์ให้จบเรื่องเสียงแล้วก็จะ เก็บไฟฟ้าให้หมด วันนี้นะคะวันที่ 29 ก็คิดว่าอีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แหละ ค่ะก็เราก็จะมาเริ่มการสื่อยามดึกกันเลยนะคะ โอเค เริ่มจากฟังเพลงสักเพลงหนึ่งก่อนค่อยเริ่มแล้วกัน ชีวิตเรามัน ขับเคลื่อนด้วยเสียงเพลง
เบอร์ดี้โฉมใหม่
เสียงดังมาก
อร่อยเข้มไม่เปลี่ยน
ดูโองานผิวฟิตผิวยิ่งกว่า ใช้แป้งสูตรใหม่อัพเวลคู่กับรองพื้น Fit Me อัพผิวคุมมันคูณ2ได้รีวิว
ฟังเพลง Love Me Like You Do ของคนนี้ เพราะดีนะ ใช่ก็อันนี้ก็จะเป็นเวลาทั้งหมด1วัน ว่าเราทำอะไรไปบ้างโอ้เพลงขึ้นแล้วไปก่อน ก็คือก็ไม่มีอะไรเลยชีวิตเราสำหรับวันหยุด ถ้าเป็นช่วงนี้ก็มีแค่อ่านหนังสือไปกินข้าวไปสวนอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่ ใช่ก็ประมาณนี้แหละก็ไม่มีอะไรเลยก็ อาจจะสิ้นสุด vlog ไว้แค่นี้ เจอกัน vlog หน้าอาจจะไม่มี vlog หน้าอีกแล้ว บ๊ายบายทุกคน